แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนบทบัญญัติความเป็นจริงใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้มันไม่ได้มีปัจจัยในเรื่องของสถาบันเป็นหลักนะ หากแต่มันมีปัจจัยอื่นๆมาประกอบเรื่องสัมมาชีพเรื่องรายได้เรื่องครอบครัวค่าใช้จ่ายรายได้สมดุลกันไหมตรงนั้นมากกว่าที่จะหล่อเลี้ยงนะครับครอบครัวประชาชนทุกคนเนี่ยหรือคนทุกคนมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในสังคมไทยเนี่ยนะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้นี่แหละสำคัญที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่มันเข้าใจกันไม่ตรงกันก็ว่ากันไปนะอยู่บนกฎเกณฑ์ของกฎหมายก็ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแต่วันนี้ที่ผมจะมากระทืบ ซ้ำความคิดเนี่ย ของอวมนุษย์บางตัว วันนี้คือรู้สึกว่ามันพูดภาษาไทยเนี่ยมันจะฟังกันไม่รู้เรื่อง พูดภาษาไทยเนี่ยนะไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าใจ ผมก็เคยด่าผมก็เคยว่าไปหลายครั้งซึ่งจริงๆผมก็จุดยืนว่าผมจะไม่พูดคำหยาบ นะว่าด้วยเหตุผลแต่อวมนุษย์บางตัวเนี่ยนะครับ ที่มันอาศัย โหนสถาบันเนี่ยอยู่เป็นเนืองๆและไม่จบไม่สิ้น พยายามหล่อหลอมนะระยะเวลา นะ ใช้เวลาในการหล่อหลอมความคิดในการพูดโน้มน้าวล้างสมองประชาชน ว่าตนเองเนี่ยรักสถาบัน รักนักรักหนา รักถึงขนาดจ่ายเงิน ถึงขนาดจ่ายค่ารถค่าราค่ากิน ขนรถ หลายหลายคันรถขนคนหลายหลายคันรถให้ค่าแรงให้ราคาค่างวด สร้างขนบธรรมเนียมประเพณีที่มันวิบัติ ให้มารับเสด็จในหลวงวันที่ 5 เมื่อวาน การกระทำจังไรจังไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันโดนสถาปนาขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างจากกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมเองเนี่ยนะครับผมบอกกับตัวแทนและผู้นำของคุณเลย นะ จะเอ่ยชื่อสักหน่อยได้ไหม คุณหมอวรงค์ คุณเอาตรงไหนมาวัดว่าคุณรักสถาบันมากกว่าคนอื่นรักชาติศาสนามากกว่าคนอื่น คุณมาวัดกับผมได้ไหม คือความจังไรความคิดของใครก็แล้วแต่ที่จังไรถึงขนาด ใช้เงินในการที่จะขนคนมาพยายามโหมกระแสซึ่งผมพูดมาก่อนหน้านี้แล้วไง ผมไม่ได้โฟกัสที่ใครหรอกแต่ถ้าการกระทำใครมันจังไรขนาดนี้ผมก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ผมพูดหลายครั้งแล้วคุณอย่าเอากลุ่มที่รักสถาบันมาเปรียบเทียบกับกลุ่มชุมนุมที่เขาเคลื่อนไหวขับไล่รัฐบาล เพราะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยคุณจะเอาสถาบันวันนี้เอาสถาบันมาเปรียบเทียบกับกลุ่มผู้ชุมนุมมันคนละเว และการเปรียบเทียบเอาสถาบันดึงฟ้าลงมาต่ำขนาดนี้มันเป็นการลดทอนหรือตัดรอนความ น่าเชื่อถือของสถาบันลงโดยคุณไม่รู้ตัวจากการกระทำของคุณเอง ถ้าวันนี้คุณจุดกระแสปังมากันทั้งประเทศจะไม่ว่าเลยแล้วเอาไปเปรียบเทียบว่านี่เห็นไหมกลุ่มผู้ชุมนุมเรามากกว่า นะเยอะกว่า ใครเยอะกว่ากลุ่มประชาชนที่ออกมาประท้วงซึ่งคุณต้องเข้าใจนะคนที่ศรัทธาสถาบันเนี่ยเขามาด้วยความศรัทธา มาด้วยความปีติยินดี นะไม่ได้มากับความเหี้ยนกระหือรือเพื่อที่จะรองรับพระบาทอำนาจของใครบางคนของหัวหน้ากลุ่มที่อ้างตัวเองว่าภักดีภักดีแต่การกระทำเนี่ยมันเยี่ยงหมามันเยี่ยงสุนัข ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับถ้ามาประชาชนมาทุกคนเนี่ยมาด้วยความภักดีไม่ต้องเอาเงินมาหรอกคุณแค่เป่าประกาศให้เขารู้ก็ถือว่าเป็นการช่วยก็ไม่เป็นไรแต่พันที่ต้องจ่ายเงินหลักหลายพันบาทต่อหนึ่งคนแล้วเอาคนขึ้นรถบัสรถทัวร์มาเป็นประเพณีที่มันวิบัติและมันชั่วร้าย เลวทรามต่ำช้านะใครทำอย่างนี้ ยอมรับกันไม่ได้หรอกครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเห็นจะมาพบจะมาเจอในยุคสมัยนี้ที่ คนเราต้องเกณฑ์คนมาเพื่อพระมหากษัตริย์ ต้องไหว้วานคนมาเพื่อมานั่งให้กำลังใจรับเสด็จ ยุคสมัยไหนก็แล้วแต่ผมไม่เคยเห็นตั้งแต่ผมเกิดมามีเนี่ยไอ้คนที่มันจังไรคนที่มันความคิดมันตกต่ำทำทุกวิถีทางเกณฑ์คนมาก็แล้วให้เงินมาก็แล้วเพื่อที่จะมาตอบสนองความดีความชอบของตัวเองให้ พระมหากษัตริย์ทรงเห็นว่าไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นคนทำตัวเนี้ยเอาคนมาอะไรประมาณเนี้ยคือมึงสร้างความดีความชอบกันไม่จบไม่สิ้นกับชีวิตมึงจริงๆผมบนหัวมึงร่วงจนจะหมดหัวอยู่แล้วฮะมึงก็ยังคิดได้เท่านี้คุณก็ยังคิดได้เท่านี้ หัวคุณน่ะนะผมน่ะยังไม่สามัคคีกับร่างกายคุณเลยกับอายุคุณเลย นั้นแสดงว่าหัวสมองคุณมันคิดได้เท่านี้ ถ้าจะเอาความดีความชอบจากใครต้องใช้เงินเข้ามาต้องสร้างประเพณีแบบผิดๆแม้กระทั่งกษัตริย์แม้กระทั่งสถาบันมึงก็ยังไม่เลิกโหน อยากจะเห็นอยากจะได้ความดีความชอบจากพระมหากษัตริย์ ทรงเล็งเห็นว่าอันเนี้ยเป็นน้ำพักน้ำแรงคุณคือความเลวทรามต่ำช้าพวกนี้มันเกิดออกจากอวมนุษย์ นะ มันเกิดได้อย่างเดียวจากคนที่เขาเรียกว่าเดรัจฉาน คือไม่อยากด่านะผมอัดอั้นมากจากเมื่อวานผมจะไลฟ์ดีไหมผมจะไลฟ์สดดีไหม คือคนที่ดึงสถาบันมาต่ำคือพวกมึงเลยอ่ะพวกคุณเลยอ่ะฮะอิไทยภักดีเนี่ย คือมันไม่ได้มาจากใครเลยอ่ะ ผมย้ำเสมอนะครับแล้วฝากถึงกลุ่มไทยภักดีด้วยให้ถึงสักทีเถอะ แชร์กันยาวๆทีเถอะ คืออย่าเอาสถาบันมาโหนอย่างนี้อย่าเอากลุ่มสถาบันเนี่ยนะที่บอกว่าประชาชนไปต้อนรับเสด็จเนี่ยแล้วเอามาเปรียบเทียบกลุ่มมวลชนของที่มารับเสด็จไปเปรียบเทียบกลุ่มผู้ชุมนุมเลิกสักที ความคิดต่ำตมและปัญญาอ่อนอย่างนี้เนี่ย ขนาดหัวสมองหัวคุณเองผมมันยังไม่สามัคคีกับตัวคุณเลยอ่ะไอ้ผู้นำอ่ะผมมันจะหมดหัวอยู่แล้วแต่มันคิดได้เท่านี้ พยายามใช้ นะครับ พยายามใช้วิธีการที่มันสกปรกทุกวิถีทางออกมาให้มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคือผลงานของตัวเองโหนทั้งนายกรัฐมนตรีนะโหนทั้งกษัตริย์แล้วมึงจะโหนอะไรกันนักหนาในชีวิตมึงคือลำพังไอ้ตัวนี้นะ ไอ้หมอตัวนี้นะมันไม่มีค่าในตัวเองมันไม่มีราคาอยู่แล้วผมพูดทุกๆไลฟ์ แล้ววันนี้ นะครับพยายามสร้างราคาค่างวดให้กับตัวเอง คุณดูสิไปจัดกิจกรรมจังหวัดไหนอะต้องซื้อเขาเกณฑ์คนมาเพื่อให้มานั่งดูมันเห่านั่งดูมันหอนนั่งดูมันพูด ต้องเกณฑ์คนมาต้องใช้เงินน่ะสร้างภาพเพื่อที่จะให้ได้ภาพก็คือเสร็จงาน นะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ แล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วรู้ทั้งรู้ตัวมันเองไม่สามารถโหนสถาบันนะไม่สามารถทำได้กับรุ่นพี่เขาก็คือสุเทพเทือกสุบรรณแต่ก็ยังพยายามจะทำสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง นะล่าสุดก็มีคุณบินใช่ไหม เข้าไปสมทบโอ้ ใหญ่โตมโหฬาร คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยความศรัทธาอะไรก็แล้วแต่คุณเอ้ยผมบอกคุณตรงนี้เลย ไม่จำเป็นต้องสร้าง มันเกิดขึ้นเอง นะเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะ นะครับโทษทีฮะพอดีเขามาส่งของ ทีนี้การโหนสถาบันเนี่ยของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันไม่หยุดไม่หย่อน นะแล้วไม่เว้นแม้กระทั่งวันสำคัญของประเทศอย่างวันที่5ธันวาคม 2563 มันยังไม่เลือกเลยมันยังดึงฟ้าลงมาต่ำพยายามเก็บภาพมุมสูงมุมใกล้มุมไกลที่มองว่าคนเนี่ยมาชุมนุมกันเยอะแล้วเอามาเปรียบเทียบกับกลุ่มผู้ชุมนุมผมบอกว่าความอัปยศอดสูความทุเรศความจังไรนี้เนี่ยทำไมถึงทำกันได้ในคนที่บอกว่าไอเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองมีคนเคารพจบถึงหมอเป็นถึงหมอ แต่ความคิดมันจังไรชิบหาย บอกแล้วอย่าเอาสถาบันอย่าโหนอย่าดึงสถาบันลงมาต่ำแล้วมาเปรียบเทียบกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งจุดประสงค์มันคนละเวมันคนละอย่างกลุ่มผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องเพื่อปากท้องต้องการเปลี่ยนแปลงระบบ เพื่อให้ประเทศมันก้าวหน้าขึ้นมันพัฒนาขึ้นแต่ไอ้ห่าเนี่ย ขอใช้คำหยาบหน่อยเถอะนะนานแล้วไม่ใช่คำหยาบ หัวเนี่ยผมจะหมดหัวอยู่แล้วพยายามโหนพยายามสร้างเครือข่ายไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นก็จัดสัมมนามากันกี่คน แล้วถ้าไม่ใช้เงินอ่ะอย่างเชียงอย่างภาคเหนือภาคอีสานที่เขาเดินสายไปภักดีเอ่ยภักดีนั่นภักดีนี่ผมถามจริงๆมากันกี่หัวมากันกี่ตัวถ้าไม่ใช้เงิน ความคิดมันจังไรพี่น้องแล้วการกระทำของมันก็จังไรแล้วผมก็บอกได้เลยว่าไม่มีความเจริญหรอกกับคนพวกนี้ถึงหากินกับสถาบันแหละพวกคุณยังจะเชื่อมันอีกเหรอ ไอ้ที่ผมมาพูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถาบันหรือผมเกลียดสถาบันไม่ใช่ถ้าคนที่ follow ผมรู้จักผมรู้อยู่ว่าเรื่องสถาบันผมไม่มีความคิดเห็น นะ รักก็คือรักก็บอกว่ารักผมก็ชอบสถาบันแล้วทำไมอ่ะแต่ปฏิรูปถ้าปฏิรูปไปดีขึ้นผมก็เห็นด้วยแต่ถ้าล้มล้างสถาบันผมไม่เห็นด้วย มาปฏิวัติผมก็ไม่เห็นด้วยแต่ผมรังเกียจเดียดฉันไอ้พวกอวมนุษย์อย่างเงี้ยที่มันดึงสถาบันลงมาต่ำไอ้พวกจังไรพวกเนี้ย นะแล้วมันจังไรจริงๆแม้กระทั่งวันที่5 ธันวามันยังไม่เว้นเลยมันคือวันสำคัญคุณก็รู้อยู่ ตั้งแต่ร.9อยู่คุณก็รู้อยู่ว่าวันสำคัญแต่มึงยังมาเล่นพิเรนความจังไรจังไรเกณฑ์มนุษย์เกณฑ์มนาเนี่ยใส่รถบัสใส่รถทัวร์ไปร่วมกิจกรรมทำให้ภาพ ของกษัตริย์เนี่ยทรงเสื่อมเสียพระเกียรติความจังไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเล่า คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมเพราะฉะนั้นแชร์ให้ถึงไอ้ไทยภักดีแชร์กันยาวๆความจังไรวันนี้มันยังไม่จบไม่สิ้น คุณเห็นไหมทุกๆโอกาสทุกๆสิ่งทุกอย่างความจังไรพยายามโจมตีฝั่งตรงกันข้ามตลอด พยายามสร้างความแตกแยกคนหรือกลุ่มคนที่พยายามสร้างความแตกแยกนะครับพี่น้องคนพันนี้เหรอที่คุณคิดว่าคุณรักสถาบันน่ะ คนพันนี้เหรอ คนจังไรพันนี้เหรอที่คุณคิดว่าคุณจะไปเลื่อมใสมันน่ะไป follow มันน่ะ มันคิดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำให้อะไรสังคมมันแตกแยก โหนสถาบันเพื่ออะไรเพื่อให้โจมตีฝั่งตรงกันข้ามไปด่าไปว่าไปด่าทอเขา พยายามสร้างความชอบธรรมตัวเอง ใครไม่เลื่อมใสไม่ศรัทธาไม่เป็นไรเอาเงินตบหัวและเอานะจัดที่นั่งจัดรถไปรับ นะให้มันมานั่งแสดงแสนยานุภาพเอาภาพแค่ภาพสองภาพก็ปล่อยตัวกลับบ้านความจังไรพวกนี้มันไม่ได้มาซึ่งความศรัทธาจากจิตใจมนุษย์จริงๆ แต่คนที่มันทำกิจกรรมพวกนี้นะครับพี่น้อง คนที่มันทำกิจกรรมพวกนี้มันคิดอย่างเดียวคือใช้เงินมา นะเพื่อที่จะสร้างนะสร้างโปรไฟล์ให้กับตัวเองดูดีขึ้นสร้างผลงานให้กับตัวเองดูดีขึ้นเกณฑ์เนี่ยเห็นไหมประชาชนเยอะแยะมากมายเลยมากันใส่เสื้อเหลืองนั่นแหละคือกลุ่มภักดีของเราแต่จริงๆไม่ใช่ มันอาศัยชื่อเสียงพระมหากษัตริย์อาศัยสถาบัน เพื่อที่จะทำเนียนตีกินน่ะภาษาไทยเขาเรียกตีกินน่ะว่าเนี่ยกลุ่มตัวเองดูสิยิ่งใหญ่ขนาดไหนทั้งที่ตัวเองไม่มีราคาค่างวดเลยราคาเท่ากับสุนัขตัวหนึ่งมันยังไม่ได้เลยเพราะการกระทำมันคือสัตว์เดรัจฉาน เอาไหมวันนี้เอาไหมนี่อันนี้เดือดชิบหายเลยนี่คือนานแล้วนะที่ผมไม่ขึ้นขนาดนี้ผมไม่ขึ้นเสียงเอกเสียงโทขนาดนี้ เพราะดูแล้วมันไม่ควร วันนี้ที่จะมาโจมตีแต่วันนี้เนี่ยผมยอมไม่ได้วันที่5คือวันสำคัญทุกคนก็รู้ใครจะศรัทธาไม่ศรัทธาไม่เป็นไรแต่อยู่บนพื้นฐานของเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างเราคุยกันได้แต่เมื่อวานเนี่ยมีข่าวออกมาคุณเห็นไหมโกนเกะเช่นเดิมอะ เกณฑ์คนใส่รถบัสเอามาทิ้งไว้ที่สนามหลวงเหมือนเดิมการกระทำเนี่ยเหมือนเดิม เหมือนเป็นสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมเพราะฉะนั้นเวทีต่างๆนะไม่ว่าเกี่ยวกับสถาบันหรือใหญ่กว่าสถาบันหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประเพณีปฏิบัติไปแล้วก็คือต้องเอาเงินให้กับคนซึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นการเหยียบย่ำคนจนนะครับเอาเงินไปซื้อให้เขามานั่งคือจ้างเขามาว่างั้นเถอะคุณอาศัยนะหาผลประโยชน์หาเศษหาเลยจากความเดือดร้อนประชาชนเพราะรู้ว่าเขาเดือดร้อนให้เงินยังไงเขาก็ต้องมานั่งทั้งที่เขาไม่เต็มใจกลุ่มเสื้อใส่เสื้อเหลืองบางคนยังชูกัน3 นิ้วอะไรพวกเนี้ยก็เห็นกันอยู่ วันนี้มันมีราคาอะไรตรงไหนที่ต้องให้มานั่งพูดกัน ผมแทบไม่อยากพูดถึงไอ้ตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้การจัดฉาก เรื่องอะไรก็แล้วแต่ล่ะผมไม่ว่ากันเพราะมันคือสิทธิ์คุณมีเงินคุณก็ไปจ้างเขาขึ้นรถบัสรถทัวร์มาได้ไม่มีปัญหาคุณจะไปโหนเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีปัญหาแต่วันนี้เนี่ยคุณต้องยอมรับว่าวันที่5 ธันวาคม 2563ไอ้กลุ่มภักดีเนี่ยมันทำให้สถาบันเนี่ยเสื่อมเสียพระเกียรติเป็นอย่างสูง มันไม่ได้ทำให้มีพระเกียรติเพิ่มมากขึ้นเลยดึงกลุ่มสถาบันดึงคนมวลชนเมื่อวานไปเปรียบเทียบกับกลุ่มผู้ชุมนุมและพยายามเอาภาพมาโพสต์เยาะเย้ยกันดูสิเยอะไหมดูสิทั้งที่มันไม่เยอะแล้วกลุ่มที่มาก็คือจ้างเข้ามาอันนี้แหละคุณทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติของร.10เสียด้วยซ้ำคุณรู้ตัวไหม เพราะต้องการความต้องการอยากเอาหน้าของคุณน่ะอยากได้หน้าทุกคนมาเนี่ยไอ้นี่ทุกคนเนี่ยทำตีเนียนว่าทุกคนคือกลุ่มไทยภักดีนั้นเนี่ยภักดีทั้งนั้นเลยโอ้โหคุณเอ้ย คุณชิงเอากระแสเนี่ยโดยการโหนสถาบันอย่างเห็นได้ชัดและปฏิเสธไม่ได้ว่านี่แหละคือการกระทำของคุณและนี่แหละคืออวมนุษย์ แล้วนี่แหละคือจังไรบุคคลไม่ใช่ปูชนียบุคคลนี่คือจังไรบุคคล เพราะที่ผ่านมาเราก็เห็น ว่าไอ้หัวไม่มีผมไอ้ตัวนี้เนี่ย มันเคยทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งไหมตั้งแต่มันมาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ยแม้กระทั่งล่าสุดมันยังสอบตกสสเลย มันเคยประสบความสำเร็จอะไรของมันบ้างไหมพอ เขาไม่ให้ตำแหน่งสำคัญสำคัญจากพวกคุณก็ออกจากพรรคพอเขาแคนดิเดตได้ผู้นำพรรคอีกคนคุณก็น้อยเนื้อต่ำใจก็ออกจากพรรคพอมาอยู่พรรคนี้คือจุดยืนไม่มีเลยอ่ะ คือจุดยืนไม่มีเลยอ่ะ แต่ความจังไรเนี่ยท่วมท้นอ่ะ คือวันนี้นะขอไม่รักษาภาพวันหนึ่งก็แล้วกันคือมัน ทำอย่างเงี้ยประเทศมันจะไม่วิบัติได้ยังไงก็มีคนคอยยุแยงตะแคงรั่ว โดยอาศัยกลุ่มผู้มีอำนาจ คุณสังเกตไหมผมจะเล่าอะไรให้ฟังตั้งแต่ร.7ที่มันมีการยึดอำนาจรัฐประหารมันมีคนอยู่2กลุ่มคือฝั่งรัฐบาลกับ กลุ่มที่อยากที่จะยึดอำนาจจากรัฐบาลโดยให้ความคิดเห็นให้เหตุผลว่ารัฐบาลไม่ชอบธรรมเมื่อตอนร.7ทรงครองอำนาจ นะร.7ด้วยความว่าพระองค์เนี่ยทรงวางตัวเป็นกลางไม่เข้าด้วยกับคนที่จะมายึดอำนาจและไม่เข้าด้วยกับรัฐบาลซึ่งรัฐบาลพยายามที่จะมัดมือชกร.7ให้มาอยู่ฝั่งตัวเองเพื่อให้ตัวเองเกิดความชอบธรรม เป็นรัฐบาลที่มีความชอบธรรมพยายามโหนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นร.7พยายามส่งสารส่งโทรเลขถึงร.7ให้ร.7นะเข้าสู่เดินทางเข้าสู่เมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนทั้งประเทศและให้ความชอบธรรมตัวเองในการปราบปรามกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยคือกลุ่มที่จะมาปฏิวัติคือพยายามแย่งชิงกระแสทุกสิ่งทุกอย่างให้ร.7อยู่ฝั่งตัวเองไอ้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันแต่มันแตกต่างกันที่ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่การกระทำมันเยี่ยงหมาเยี่ยงสุนัข เลวครับเมื่อวานน่ะ แล้วก็ไม่มีใครออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมก็งงมากเลยกับการกระทำจังไรจังไรพันเนี้ย ผมไม่ได้ว่ากลุ่มคนที่มาต้อนรับเสด็จโดย ความเลื่อมใสปิตินะ โดยการรักสถาบันผมไม่ได้ว่านะ แต่ผมกำลังตำหนิไอ้กลุ่มที่มันมาจากเม็ดเงินมาจากตัวเงินที่ทำการจ้างมาไอ้คนที่มาผมไม่ได้ตำหนินะคนที่รับเงินผมไม่ได้ตำหนิแต่ผมตำหนิไอ้คนที่มันจุดกระแสความคิดนี้ขึ้นมา แล้วพยายามเก็บภาพที่โอ้มุมต่ำก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำให้ดูภาพที่มันสวยงามว่าคนมาเยอะมากๆคือมึงทำเพื่ออะไรล่ะครับคุณทำเพื่ออะไร คุณล้อเล่นอะไรกับสถาบันนั่นสถาบัน ไม่ได้เป็นม็อบ ฮะ คุณหมอครับคุณอย่าเข้าใจตรรกะโลกมันผิดมากเกินไปกว่านี้เพราะมันจะทำให้ประชาชนมันแตกร้าว กลุ่มที่มาเนี่ยคือเขารักสถาบันไม่ใช่ม็อบแล้วคุณเอาสถาบันไปเปรียบเทียบกลุ่มม็อบทำเพื่ออะไร เขาเรียกว่าดึงฟ้าลงมาต่ำหรือเปล่า ถูกไหม ความจังไรอย่างนี้ถ้าผมด่าอย่างนี้นะครับผมเชื่อแน่ว่าต่อไปก็คงยังมีความคิดเลวๆต่ำเลวทรามต่ำช้าออกจากบุคคลนี้อีกต่อไปอยู่เรื่อยๆแล้วพยายามโหนสถาบันอยู่เรื่อยๆตื้นลึกหนาบางผมไม่รู้ละผมไม่อยากจะไปใส่ดีเทลปลีกย่อยความคิดเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่ผมมองในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่ง นะ ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลัก การกระทำของคุณเนี่ยการกระทำของอวมนุษย์ตัวนี้แม่งมันไม่ใช่คนหรอกครับ นะมันเลวมากเลยนะ วันที่5เนี่ยมึงก็รู้อยู่ยึดโยงไม่ใช่เฉพาะร10ไปถึงร9มึงยังทำจังไรได้ขนาดนี้เนี่ยมึงจะอยู่เป็นคนไทยได้ยังไงแล้วอ้างความชอบธรรมโอ้ไปนั่งหน้าสลอนคือมันหดหู่ครับพี่น้องคนเราถ้าศรัทธาสถาบันเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าม็อบหนึ่งม็อบไหนเสียด้วยซ้ำอย่าเอาไปเปรียบเทียบอย่าดึงฟ้าลงมาต่ำ นะเพราะทุกครั้งที่คุณจุดกระแสเนี่ยมันไม่ติดเลยผมบอกเลยมันไม่ติดหรอกครับ นะผมดูแล้วไม่ติดหรอกครับ วันนี้ผมถึงบอกไง ผมถึงบอกกับคุณหมอวรงค์ไง ว่าคุณอย่าลองอย่าโหนสถาบันดูสิ คุณกล้าวัดดวงกับผมไหมเล่า คุณลองโหนประยุทธ์ดูสิว่าประยุทธ์สู้สู้เรามาเพื่อประยุทธ์วันนี้เรามาที่สนามหลวงเรามาเชียร์ประยุทธ์อย่างเดียวทุกคนมากันเยอะๆนะจุดติดไหมเอากล้าตัดเอาหัวผมเป็นประกันเลยเอาถ้ามาถึงแสนคนน่ะ กล้าไหม แล้วถ้าไม่ถึงแสนคุณก็กล้าหัวคุณเป็นประกันไหม ประยุทธ์สู้สู้ประยุทธ์อยู่นานๆนะวันนี้นะอีกหนึ่งอาทิตย์เรามาเพื่อประยุทธ์นะแต่งเหลือกันมาเพื่อประยุทธ์ถามจริงอะ ฮะคุณหมอวรงค์คุณจุดติดไหม ฮะ หมอครับ นะ คุณหมอวรงค์ครับจุดติดไหมฮะ ผมเชื่อแน่ว่าจุดไม่ติดและไม่มีใครเอาด้วยกับคุณ คุณลองทำอย่างนั้นดูสิ แต่คุณไม่กล้าหรอกนะเพราะใจคุณมันเล็กเท่ากับ อะไรของมดอ่ะ คุณไม่กล้าทำหรอกแต่คุณอะขี้ขลาดตาขาว ผมบอกเลยวันนี้ ต้องอาศัยสถาบัน ต้องโหนเพราะถ้าโหนประยุทธ์ไม่มีใครเล่นด้วยนี่ขนาดโหนสถาบันยังไม่มีใครเล่นด้วยเลยเพราะเขาแยกแยะผิดถูกออกไง คนโดยส่วนมากเขาแยกแยะผิดถูกออกว่าเนี่ยไอเนี่ยมึงอ่ะหากินกับสถาบัน อาศัยสถาบันเพื่ออะไรเพื่อชื่อเสียงตัวเอง ต้องการสุดท้ายผมดูตั้งแต่เป็น กลุ่มชังชาติแล้วผมก็บอกว่านี่เดี๋ยวมันจะไปปฏิวัติเป็นคณะคอยดูนะเป็นคณะเป็นองค์คณะหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่พัฒนาจากกลุ่มชังชาติสุดท้ายมันก็เป็นกลุ่มไทยภักดี เดี๋ยวพอกลุ่มไทยภักดีผมทำนายตั้งแต่มันก่อนเป็นกลุ่มไทยภักดีแล้วมันจะตั้งพรรคการเมืองเป็นพรรคไทยภักดีไม่เชื่อลองดูแล้วนี่คือแผนชั่วแล้วมันเป็นมาอย่างเนี้ยผมทำนายถูกมาโดยตลอดถ้าใครดู Facebook ผมอะ แล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆไอ้ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้มันหาชื่อเสียงเข้าตัวเองสร้างกลุ่มสร้างก๊วนเพื่อตัวเองมันไม่ได้เพื่อสถาบัน